มาขอเล่ากันถึงการป่วยการป่วยในวาระที่สามคราวนี้พ่อได้บอกแล้วว่าจิตใจของพ่อยังเลวอยู่สมัยนั้นที่แย่พูดกันไปทีก็เป็นสมัยที่ยังปรารถนาพระโพธิญาณการปรารถนาพระโพธิญาณนี้ก็รู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยจะชอบเรื่องวิปัสสนาญาณนัก แราว,ว่าคิดว่าการปรารถนาพระพุทธญาณย่อมไม่มีผลในการไปน,นิพพานแต่ได้ว,ว่าหลวงพ่อปานก็เป็นพระเป็นครูที่มีความฉลาดมากได้แนะนําไม่ว่าเจ้าไม่ชอบสมาวิปัสนายานก็ไม่เป็นไรแต่ก็สอนสมถภาวนาให้จนจบ แต่ว่าวิธีสอนของท่านมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณแต้พ่อเองพ่อไม่เข้าใจคิดว่าเป็นสมถะนั่นก็บอกว่าก่อนที่จะภาวนาก่อนที่จะภาวนาได้จับนิมิตอันดับแรกให้คิดว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงร่างกายนี้เป็นทุกขงังมันเป็นทุกข ร่างกายเป็นอนัตตามันต้องสลายตัวไปในที่สุดและก็ท่านที่บายด้านวิปัสนายานจนละเอียดนี่ก็ท่านก็บอกว่าถ้าทุกครั้งที่ทำกรรมฐานถ้าเธอคิดเธอพิจารณาได้อย่างนี้จนั้าหมดเวลาโดยไม่ภาวนาเลยเลยก็ยังดี อย่างนี้แหละจะเป็นอารมณ์ทำให้สมถะมีอารมณ์แจ่มใสแล้วก็สดชื่น <c oughs> <c oughs> นี่เป็นนั้นว่าหลวงพอ่อจนให้วิปัสสนาญาณแต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกที่ไม่บอกก็เพราะว่าท่านทราบว่าพ่องโง่เพราะว่าวิปาาัสสนาญาณกับสมถะภาวนากับศีลสามอย่าง ที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานี่ต้องไปของควบคู่กันไปถ้าไม่มีศีลสมาธิมันก็ไม่เกิดเมื่อสมาธิไม่มีวิปัสสนาญาณมันก็ไม่เกิดเป็นรีบรายการหนึ่งให้ทรงพรมีหารสี่เป็นปกติให้เห็นว่าร่างกายไม่มีความหมายสำหรับเรา ร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเป็นนั้นว่าท่านสอนในการตัดสัญญาตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวที่มีความสําคัญแต่พ่อเองในขณะนั้นพ่อไม่รู้คิดว่าเป็นสมถาภาวนา <c oughs> แต่ก็ทําอย่างนี้จนทั้งทรงอารมณ์ได้เป็นปกติ ต่มีกิจอันหนึ่งนั่นก็คือนิพพานไม่มีความประสงค์ข้อสามารถศึกษาจากหลวงพ่อปานและก็ท่านส่งไปหาอาจารย์อื่นๆอีกสิบองค์ในด้านสมถะภาวนารู้สึกว่าคล่องตัวดีพอสมควรกรรมาฐาน40สไม่มีอะไรเพื่องขัดข้อง แล้วก็มาหาปฏิปฐานหน้าสูตรก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดข้องคำว่าไม่ขัดข้องไม่ใช่หมายถึงว่าอ่านหนังสือจบทําได้แบบสบ,สบายมาตอนนี้มาดูที่กําลังใจอย่างสามการเข้าโรงพยาบาลวันแรกถึงเวลาสองทุ่ม ท้องมันทั้งอืดท้องมันทั้งเสียดมันัน่งขึ้นมาถึงหน้าอกยังกระทั่งนอนไม่ไหวยังบอกให้จ่าพยาบาลมาไขายเตียงให้นั่งเอ <c oughs> าค้เตียงให้นั่งแล้วก็บอกถือว่าไม่เป็นไรถ้ามีอะไรท่านจะกดกร่งเรียกเธอออกไปได้แล้วก็ล็อกประตูเสียด้วยเธอก็ปฏิบัติตามเพราะใช้อารมณ์ข่มใจ ใช้กำลังเขาอนาปานุสติกรรมฐานแล้วก็พิจรารณาดูขันห้าตามที่พบวปานท่านบอกเห็นว่าขันห้านี่ไม่เป็นเรื่องจริงๆพอลืมเล่าไปนิดหนึ่งวันนับตั้งแต่พอเข้าโรงชยาบาลความรู้สึกอย่างหนึ่งไม่เกิดขึ้นว่าเวลานี้เราอยู่ที่นี่เราเป็นคนไม่มีอะไร เราสร้างโรงเรียนผ่านมาแล้วสี่สบหลังเสร็จโดยที่เราไม่ง้อเงินของรัฐบาลสร้างวัดมาแล้วยี่สิบวัดเสร็จเราก็ไม่มีที่จะอยู่ที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราจะพึงอยู่ไม่ใช่ที่ที่เราสร้างนับราการที่สองเวลานี้ร่างกายมันจะพังอะไรหนอที่มันเป็นของเราบ้าง ก็มีความรู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่มีสมบัติที่เราสร้างไว้เลยเป็นนั้ว่าถ้าร่างกายของเราตายไปอย่างเดียวสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ไม่เป็นเราเป็นของเราจรึงตัดสินใจว่าเวลานี้เราเป็นคนไม่มีอะไรแม้แต่ร่างกายนี้มันจะตายร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจิตไม่ก็เป็นสุข อาการอยู่มันก็มีมความเดือดร้อนใจสบายร่างกายมันไม่ดีแต่ก็ใจสบาย <c oughs> แต่พออาการอืดเสียดมันเกิดขึ้นก็แช่นาปานุสติกรรมฐานเข้าคม่มเมื่อแช่นาปานุสติกขาขาเากรรมฐานเขา้าข่มเพราะจิตเริ่มเข้าเป็นสมาธิอาการทุกขเวทนามันค็เบาเบาเพวกกราะก็รวบรวมกําลังใจ ถอยใจขึ้นไปบนชั้นบรรดุกับผลศีลอาอัจในข้าวพระจุลาโมนีเจดีสถานนวัสการพระอยู่ที่นั่นจนท่านร่างกายมันสบายแล้วก็ลงลงมาเพราะก็ไม่เรียกจ่ามาไขเตียงลงเพราะก็ลุกไปไขเตียงนอนตามสบายๆอ้นตาสบาย <c oughs> เอถึงวันที่สองเวลาสองทุ่มและยี่สิบนาฬิกาอาการอย่างนั้นมันก็มาอีกพา่าก็ทำแบบเดิมพอวันที่สามก็คิดว่าเจ้าเวลาสองทุ่มนี้มันคงเล่งงานแน่พ่ <c oughs> อจึงนี้เรียกจ่าให้มาขายเตียงให้นั่งเวลาทุ่มเสร็จแล้วกดล็อกประตูวไว้ นั่นก็บอกก็ถือว่าถ้าหากว่าฉันกดกลิ่งค่อยมานะถ้าฉันไม่กดกลิ่งก็ไม่ตรงมาตอนนี้ก็เลยตั้งท่าจับอารมณ์สมาธิไว้ก่อนรวบรวมกำลังใจขึ้นไปไหว้พระที่พระจุลามุณีเจดีสถานพอชื่นใจเห็นเวลาจนใกล้สองทุ่มก็กลับมาจะรับสถานการณ์จากเจ้าการอืดเสียด แล้ปรากฏว่าวันนี้นาฬิกาบอกเวลาสองทุ่มผ่านไปแล้วมันก็ไม่มาแต่ผู้ที่มาแทนที่จะเป็าการอืดเสียดก็เป็นท้าวมหาพรมคือท่านท้าวสามโมดีพรมท่านผู้นี้รู้จักกันเป็นปกติท่านก็มารายงานบอกว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งเรียกให้ไปเฝ้า <c oughs> กคบอกท่านว่าขอให้ท่านเดินไปหน้าจะตามไปข้างหลังท่านออกหน้าท่านก็ผ่านลงนรกผ่านนรกทุกขุมด้วยความรวดเร็วแต่วความจริงพอรู้จักมันหมดพอเข้าถึงแดนพยาลยมพยายมท่านก็วางภารกิจทุกท่านมาต้อนรับเวลานี้รู้สึกว่าร่างกายมันสดสวยเป็นพิเศษ เห็นเขามีเครื <too bad> ่องประดับเราก็ม <región> ีเครื่องประดับด้วยเขาสวยเราก็สวยด้วยเป็นนั้นว่าผ่านสำนักขไม่ยายมแล้วก็ผ่านนรกแดนเปรตนาอสุรกายเข้าสู่มนหมู่ของสัตว์ติรฉานผ่านสัมภเวสีผ่านภุมิเทวดาผ่านรลกเทวดา ผ่านอากาศสถทวดาทุกชั้นผ่านพรมทุกชั้นและรูปประพรมผ่านหมดแล้วพอม,มาถึงพรมท่านที่ทสิบหกท่านสามดีพรมก็บอกว่าทางที่ไปต่อไปนี้เป็นทางของท่านแต่ผู้เดียวผมไม่เกี่ยวกับทางนี้ผมมีหน้าที่มาส่งท่านแค่นี้ความจริงก็ไปที่อยู่ของท่าน <c oughs> แล้วก็ถามว่าทางนี้จะไปไหนแล้บอกไปที่พระต้องการจะพบคุณแต่คุณต้องไปแต่พนเดียวมองเห็นทางเป็นทางเส้นเล็กๆคิดว่าจะวางเท้าลงไปมันก็ไม่เท่าเท้าจะว่าเท่าเส้นได้มันก็ไม่ใช่มันประเป็นประมาณเท่าเส้นเชือกที่ขนาดโตแต่ว่ามันก็เล็กจากเท้า แต่ว่าวางลงไปปราโฏดทางก็ใหญ่พลึบกันมาทันทีเป็นทางที่กว้างใหญ่ขาวสะอาดเป็นแก้วเป็นประกายแพรวพราไปหมดแต่ว่าการที่ผ่านจากนรกมาถึงสามโดีพรมลมชั้นที่สิบอกกำลังกายมันดีทุกอย่างแต่ว่าพอก้าวเข้าไปถูซามทางนั้นรู้สึกกำลังกายหมด กำลังใจก็ใกล้จะหมดกำลังกายก็ใกล้จะหมดเดินโผเผคล้ายๆกับคนที่เป็นโรคหรือโรคหรือ,ร,อ,ร,อรัง <c oughs> หมดกำลังที่จะเดินก็พยายามทรงตัวเดินเข้าไปพอสุดทางก็เข้าบริเวณใหญ่ <c oughs> เป็นพื้นที่ใหญ่มีบริเวณกว้างมากมีซุ้มหน้าประตู มีกำแพงร้อมรอบหน้าประตูปรากฏว่ามีพรมสี่ท่านแต่ว่าสวยกว่าพรมธรรมดายืนอยู่เข้าไปกับท่านสี่ท่านกา็ไหวเดินผ่านเข้าไปภายใน,หนเห็นพื้นที่เหมือนก็แก้วผสมทองกำแพงประตูวิม,มานมีวิม,มานอยู่สามหลังมีหอระฆังที่ประดับด้วยแก้วระทอง อยู่ภายนอกเดินไปรับรอบเพ้นส์สะโปรณีมีที่แท่งแกว้วมีต้นไม้แกว้วมีสวนไม้สวยๆแต่ทุกอย่างที่นี่เป็นแก้วผสมทองไปหมด <c oughs> มันสวยสดก็งามในใจก็คิดว่านี่มันวัดอะไรเนาะเพราะว่ามันมีความเหลืองอยู่ด้วยนอกจากใสเป็นรายกายแก้วแล้วก็มีเหลืองผสม เอดว่านี่มันที่ไหนอะไรเนาะนี่พรมชั้นที่สิบหกแล้วก็มาแล้ว <c oughs> แต่แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่พรหมมันเป็นแดนอะไรเดินไปเดินมาก็มีแต่ความเงียบสงัดหาคนสักคนก็ไม่มีเดินไปก็ปรากฏว่าหมดกำลังเลยนอนอยู่ที่หอระฆัง จิตใจก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าเราขึ้นมาทุกครั้งเราต้องพบพระพุทธเจา้าแต่มาที่ตรงนี้เราไม่พบพระพุทธเจา้ามันก็เห็นจะเป็นการหมดความหมายนอนลงไปไปเดียวเดียวหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก <c oughs> องเเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงพร่งพร้อม้วยรัศมีหุประการ เดินมาแต่ไกล <c oughs> และองค์สมเด็จไปจอมไตรไม่ได้เข้าทางประตูเข้ามาทางกำแพงพอถึงกำแพงก็รู้สึกว่า <c oughs> กำแพงมันขาดออกจากกันยืดออกพอท่านผ่ายกมาแล้วกำแพงมันก็ติด <c oughs> ก็จึงนึกในใจว่าไอ้ที่ตรงนี้นี่มันแปลก มันไม่เหมือนกับที่อื่นกำแพงก็ผ่านกันไม่ได้แต่ที่นี่กำแพงมันหดมันขาดตัวกันได้และก็ต่อกันได้เมื่อท่านก็มาใกล้จึงได้ลงจากเชิงหอระคังท่านก็เสด็จประทับบนพื้นหอระคังแต่รู้สึกว่าไม่มีแท่นสูง มีแท่นต่ำๆเป็นดอกบัวรองรับทั้งหมดเป็นดอกบัวแก้วสวยสดมุขามมากแล้วท่านก็มีพระบัญชาถามว่าเธออยากจะมานิพนานไหมก็ได้กราบท่านว่าข้าพร,ระเจ้าไม่เคยคิดว่าจะมานิพพานพระเจ้าค่ะแล้วท่านก็ถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร กรทูทนตอบท่านบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ทแต่ก็ตอบว่าที่นี่เขาเรียกกันว่นนานิพานท่านถามก่อนว่าเธอผ่านอารูปเธอผ่านผมท่านที่ชั้นที่สิบหกมาแล้วใช่ไหมก็กราบทลนั้นบอกว่าผ่านมาแล้วพระเจ้านนค,าค่ะแต่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรก็ตอบว่าไม่รู้ ท่านก็เลยทงตรั้ว่าที่นี่เขาเรียกกันว่านิพพานเธออยากจะมานิพพานไหมก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดจะมาพระเจ้าค่ะท่านถามว่าเป็นเพราะอะไรก็กราบทูลว่าเป็นเพราะว่าข้าพระเจ้าอ่อนในวิปัสสนาญาณและคิดว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสที่จะถึงนิพพาน สมเด็จพระวิตตมายก็ทรงตัดว่าเวลานี้เธออยู่ที่นิพพานและก็ที่นี่เป็นที่ของเธอเองยังทูลถามว่าเขากล่าวกัว่านิพพานศูนย์ใช่ไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแย้มพระโอดว่าเธอทําไมจึงได้เชื่อคนตาบอดไร้ปัญญาอย่างนั้นแต่ทาคตกล่าวไว้ว่านิพพานนางประมังศูนย์อย่าง นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะแล้วก็นิพพานนางประมังสุขขังถ้านิพพานมีสภาพศูน์มันจะมีอะไรเป็นสุขเวลานี้เธอถึงนิพพานสภาวะของเธอศูนย์หรือเปล่า ก็กราบทูลว่าเวลานี้สภาวะอันเป็นทิพย์ไม่ศูนย์พระเจ้าค่ะแต่ว่าร่างกายข้างในไม่ได้มาด้วยท่านบอกใช่แล้วร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายที่มันจะมีได้มันเป็นเปลือกของความชั่วความชั่วที่สร้างร่างกายคือกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ในเมื่อเราออกจากร่างกายมาแล้วเสียงดังนั้นแล้วหลายทั้งหลายแล้วนั้นมันก็ขายกันไปที่แต่ท้าคตสอนไว้ในมหาสฏิปฐานสูตรว่าจงอย่าสนใจร่างกายของเราเองอย่าสนใจร่างกายคนอื่นอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆเพราะว่าการสนใจมันเป็นกิเลสเป็นดันหาเป็นโอปาทาน และเราก็จะทำความชั่วคืออกุศลกรรมเวลานี้คือผ่านพ้นมันแล้วหรือต่ร่างกายที่บริสุทธิ์คิดว่าจะมานิพพานไหมก็ตอบท่านบอกไม่มาไม่มาแน่เพาะวัฒนายานอ่อนท่านยังได้ทรงในมิตรไม้ขึ้นมาสิบท่อนเป็นไม้ท่อนสั้นๆประมาณแค่ศอกเป็นไม้ไผ่บางๆ ท่านก็ทรงตัดเรียกพระขึ้นมาเก้าองค์พระทั้งเก้าองค์รู้สึกว่ารู้จักทั้งหมดเป็นครูบายจา์เก่าแต่รู้สึกว่าหลวงพ่อปานดูไม่อนว่าจะเป็นองค์ที่สามท่านมาถึงน,นมสัสก,การพระเจ้าแล้วไม่มีใครพูดด้วยท่านยิ้มยิ้ม,มห็นหน้าท่านก็ยิ้มทั้งหมดท่านก็หยิบไม้คนละองค์ละท่อนเดินแบกหายไปท่อนที่สิบ ไม่มีใครยกสมเด็จพระผู้มีพระพ้าคเจ้าที่บอกเธอจงยกกระตาทุนว่าข้าพระพุทธเจ้ายกไม่ไหวกําลังใจมันไม่มี <c oughs> ตั้งก็รทรงตัดว่านี่เป็นคําสั่งไม่ใช่คาขอร้องเธอต้องไปยกก็ตั้งใจคิดว่ามันก็จะยกไม่ไหวตั้งท่าตั้งทางคุกเขา่ายักแย่ยักยันจับไม้งัดขึ้นมาเต็มที แต่พอจับข้าตอนนี้รู้สึกไม้มันเบามากเหมือนกับเศษกันดาษที่ก็วางไว้ที่พื้นหยิบใส่บ่าได้กำลังมันมีทันทีก็เดินออกไปพอเดินไปไกลหน่อยสองสามวาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่ากลับมานี่วางไม้เสียเธอมีกำลังแล้วใช่ไหมก็ตอบว่าใช่พระเจ้าค่ะ พระองค์ยิงทรงตรัสว่าเธออาศัยที่ไม่พอใจในวิปัสนาญาณกําลังใจยังอ่อนวิปัสนาญาณยังอ่อนแต่ความจริงวิปัสนาญาณของเธอใช้ได้มันขึ้นอยู่กับกําลังใจและความพอใจเธอจงกลับไปฝึกฝนวิปัสนาญาณให้เข้าถึงจุดจงอย่ายึดถืออะไรทั้งหมดถือว่าโลกไม่ใช่ของเรา สวรรค์และพรหมไม่เป็นแดนที่อยู่ของเราเราต้องการอย่างเดียวคือนิพพานอารมณ์ใจที่เธอตัดสินใจว่าอะไรไม่มีในเราเวลานี้ร่างกายมันก็ยังจะพังทรัพย์สินส่วนอื่นไม่มีสำหรับเราเราไม่มีพี่เราไม่มีน้องเราไม่มีพ่อเราไม่มีแม่ตอนนี้ไม่ใช่รอรม์อกตัญญยู เป็นได้มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะตายมันก็ตายแต่ผู้เดียวไม่มีใครเขามาตายดย้วยตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายเอาไปไม่ได้จิตใจไม่ยึดถือในสิ่งทั้หลายอันนั้นถูกต้องถูกต้อง <c oughs> เธอจงกลับไปฝึกฝนใจในด้านวิปัสา,านญญาณรำบารมีสิบให้ครบทนแล้วก็ทรงอิธิบาทสีให้มีความเข้มแข็ง พยายามมองดูส like like <c oughs> ังโย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสกายาทิฐิการเล่าอย่านี้อาจจะไม่ละเอียดเหมือนในหนังสียนพ่อปานเพราะใช้เวลาในน้อยแล้วองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงประทานให้กลับเมื่อกลับแล้วก็มีความรู้สึกตัวหลังจากวันนั้นนั้นมาก็รู้สึกวอาการอืดเสียดมันก็หมดไปไม่มีอะไรเหลือ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการตายครั้งที่สามนับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาเพราะก็ต้องติดต่อพระนิพพานเป็นปกติคือสร้างกำลังใจแบบนั้นรักษากำลังใจแบบเดิมคือว่าถึงแม้ว่าจะหายโรคมาแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายมันจะพังทรางร่างกายคนอื่นไม่มีความหมายเห็นร่างกายของคนใดก็รู้สึกว่ามันเหมือนกระสุมเดินได้มองไปทีเหมือนกับอากาศมันในในไม่ช้ามันก็สลายตัวไป <c oughs> แล้วก็มายึดถือในทรัพย์สินใดใดทั้งหมดฉะนั้นพ่อจึงเป็นคนที่ไม่มีสมบัติสมบัติที่เป็นโลกวัตโลกวัตถุไม่มี จะมีอย่างเดียวซื้อสมบัติที่เป็นธรรมวัตถุหรือว่าเป็นนามธรรมจิตใจรักพระนิพพานอย่างยิ่งเห็นว่าพระนิพพานมีความสดสวยงดงามที่พอเรามาถึงตอนนี้เป็นการถอยหลังย้อนลงไปว่ากำลังใจของเราถ้ายังมีความอ่อนทุกขเวทนามันก็มีมาก <c oughs> ถ้าจิตใจงขอเรามีความเข้มแข็งรักษากำลังศีลให้ดีทรงพรมีอาหารสีให้เป็นปกติกำลังจิตมั่นอยู่ในองค์ภาวนาที่เรียกคำว่าสมาธิและจิตใจวางภาระของขันห้าเสียยังาก,การตายครั้งที่เจ็ดทุกขเวทนามันหนักแต่ว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนา ถ้ามาเทียบกับการตายขั้นที่สามที่ทุกขเวทนามันครอบงำมาถึงสองปีเดินพบเหงงไปงงมาเวลาไปตรวจงานบางทีก็ต้องนอนตรวจร่างกายมันลุกไม่ไหวร่างกายมันก็เต็มในความอืดความเสียดอาการอาจเจียนก็เป็นปกติผิวกายก็ดำเครียดร่างกายก็ผอม จิตใจก็มีอารมณ์หวั่นไหวบ้างเป็นของธรรมดานี่สนแสดงว่าถ้าใจของเราต่ำเราไม่สามารถจะหักห้ามทุกเวทนาได้ <c oughs> มันก็เป็นอย่างนี้ท่านี้ก็เป็นการแนะนำลูกว่าทุกเวทนามันจะครอบงำเรามากแล้วว่าครอบงำเราน้อยมันก็อยู่ที่กำลังใจของเรา ว่ากำลังใจของเราทรงสมาธิจิตทรงวิปัสสนาญาณได้ดีไหมถ้าดีมากจนกรทั่งไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทุกขเวทนามันมากก็เหมือนกทุกขเวทนาน้อยสิ่งที่มีความสำคัญก็คืออนาปานุสติกรรมฐานอันนี้อย่าทิ้ง <c oughs> อนาปานนสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานระงับทุกขเวทนาดังนั้นเมื่อการตายครั้งที่เจ็ดท่านบญญายมมาบอกว่าคาถาที่ท่านให้คือนามบัตานโมโหทายะเป็นการระงับความทุกขเวทนาของคนอื่นได้ ก็ว่ากันตายก็ไม่ได้ให้โรคหายก็ไม่ได้แต่เป็นการระง,งับทุกขเวทนาได้ <c oughs> เราระง,งับคนอื่นเขาได้เราก็ระง,งับตัวเองได้ฉะนั้นถ้าหากว่าเวลาปล่วยไข้ไม่สบาย <c oughs> ก็ต้องระง,งับทุกขเวทนาด้วยนะโมทายะค <c oughs> ือจับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์นะโมพุทธายะหมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระงค์นะคือพระโกโกสันโท โมคือพระโคนาคมพุทธคือพระพุทธกสกท่าพระสมณะโคลมยะพระศีอาริยะเมตรตรตอนกลางคืนนี้พ่อนอนลงไปลุงพุทธท่านมาเตือนพ่อก็จับคาถาบทนี้ถ้าท้อไม่อึดมันเสียเล็กน้อยเนี่ยมากว่ากันเหมือนความตายขั้นที่เจ็ดย้อนไม่นิดพอจับคาถาบทนี้ก็ปรากฏเห็นองค์สมเด็จพระจนานสีทั้งสี่พระองค์ คือพระกโก้สันโทพร,ระโคโนาคมพระพุทธกสบพระสมณะโคดมสมัรพระอริยะเมตรไตรมาในภาพของพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์มาในภาพของปางมนุษย์ทรงเป็นฉับพรังสีรัศมีประการเหมือนกันหมดพระสีอาริยะเมตรไตรมาในภาพของเทวดา นึกในใจว่าเราภาวนาว่าอย่างนี้ทำไมเห็นองค์สมเด็จพระจินสีท่านวารู้วาระนำจิตท่านก็บอกว่าถ้าภาวนาอย่างนี้ก็เป็นการเรียกฉันฉันก็ต้องมาก็กราบท่านเกรงว่าจะเป็นการปรามาต <c oughs> แต่สมเด็จพระบรมาโลกันนาสุวรรณามบาพระกกกุลสัน,นโธก็บอกว่าไม่ใช่ปรามาตเป็นการนึกถึงฉันฉันมาสงเคราะห์ นี่เธอไม่ได้ใช้ฉันฉันมาสงเคราะห์ท่านก็ทรงตรัสเหมือนกันเปน็นนั้นท่านบอกว่าถ้าใครภาวนาว่าอย่างนี้ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ถ้าก็มีทิพยิจุกิยานในใจเขาแจ่มใสเขาจะเห็นได้ทุกคนว่าฉันมาครบคือพระพุทธเจ้าสี่พระโพธิสัตว์หนึ่งมาก็เพื่อเพ็นเคพื่อเป็นการบรรเทาหรือระงรับทุกเวทน,นาที่มีในร่างกาย แต่ว่าด้านจิตใจถ้ายึดอารมณ์อยู่นี้อย่างนี้ตายแล้วก็ไปนรกไม่ได้เหมือนกันอย่าภาวนาแต่เพียงกันตายภาวนาให้พระพุทธเจ้าช่วยโดยถ้ากำลังใจอ่อนก็ไปสวรรค์ถ้ากำลังใจมั่นคงก็ไปพรหมโลกถ้าจิตเราไม่นิยมโลกพอใจในพระนิพพานนึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่นเราก็ไปนิพพาน อรัมดาลูกรักพระดำรัสขององค์สมเด็จพระพิจิตรมานก็คิดว่าจะเป็นความดีของโลกควรใช้เป็นปกติสำหรับเทพหน้านี้ก็หมดแล้วพ่อจะพยายามเล่าลัดต่อไปในเทพหน้าที่สองเพื่อจบลูกจะได้รู้กำลังใจว่าเวลาที่ป่วยเราควรจะทำยังไงสำหรับเทพหน้านี้หมดก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้ขอลูกรักทุกคน จงมีความสุขสวัสดีทำใดที่องค์สมเด็จพระจินาศีบรมศาสดาสมมาสัมุทธเจ้าทรงสอนไว้ขอลูกรักของพ่อซึ่งเป็นคนดีมีความกระตันญูกตเวทีเป็นอย่างหนักเยื่อมนุธรรมในองค์สมเด็จพระสมมาสัมุทธเจ้าทรงสอนไว้และเข้าถึงมรรคพันธทุกทันทุก,ท,ท,กทุกคนสวัสดี <c oughs> <c oughs> <c oughs>